สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม กะจิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนทุ่งฝน วันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่สิบสามพี่น้อง เลขบนมันออกสี่ห้าหก เลขล่างกับเก้าสี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ของพ่อเซียนทุ่งฝน มาเบิงวันศุกร์ที่สิบเข่าบนล่างเนาะพี่น้อง เลขมันออก เลขมันออกหนึ่งแปดของเพิ่นเป็นแปดหนึ่งกับเข่าเนาะเลขพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลัก แล้วก็ ส่วนล่างเนี่ยเข่าเจ็ดสามตรงๆได้พี่น้องเนี่ยเข่าเจ็ดสามตรงๆเลขวิ่งนี่ก็กอดข้อกันมาพ่อเพิ่นก็จับคู่ให้ อ๋อ เริ่มอวยกล่องลงบ่เห็นเนาะพี่น้องอันนี้คือวันที่สิบ บัดนี้เลขมันออกเก้าสี่ ของพ่อมันบ่เขาบัดนี้ เขาตะเลขวิ่งเก้าเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ วิ่งเก้านี่เขาอยู่นี่ จับคู่บัดเก้าสามก็มีบัดเก้าสี่บ่มี ก็คือยังบอกนะพี่น้อง ผู้มักรูดนี่รูดเอารูดพ่อเพิ่นว่าเห็นบ่ จับคู่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสามเก้าสี่บ่ได้จับบัดเนาะพี่น้องเนาะ พอเสี้ยนทุ่งฝนเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เอฟ ซี กับ เอฟ ซี กับถากันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ถาตะเซียนทุ่งฝน เดี๋ยวคิดโทษเอาพี่น้อง เขียนวันที่ไปถาก่อน ลาว เซียน เซียนทุ่งฝน เดี๋ยวเราไปน้องถาแป๊บหนึ่ง โทษตะเศร้า รบกวนพ่อเพิ่นบ่ พ่อเพิ่นย่างได้บ่คันย่างได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเลยเด้
ฮัลโหล
โอโลพ่อหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
อัน ขอลาวพัฒนาเนี่ยพ่อ
อ๋อ
โอ้งวดมาหนึ่ง
ครับครับ
งวดมาหนึ่งหันจับบ่ถึงเนาะครับเนาะ
เออจับบ่ถึง
จับฮอดเก้าสามหนึ่งเรียกว่าออกเก้าสี่
จับบ่ถึง
ไปบ่ฮอด แต่ว่าเลขวิ่งมันเข่าเก้าอยู่ ก็คือยังพ่อว่านล่ะผู้ใดมักรูดนี่รูดเอา
อืม หลุดมันกับว่าผิดหวังนะแต่เก่า
ครับ แต่ว่าขั้นรูดนี่ก็บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะเลขวิ่งเลขนี่รูดยาก
ครับ
คือพ่อว่านล่ะผู้ใดมักรูดรูดรูดบ่ผิดหวัง แม่นอยู่ ไข้แน่ล่ะบ่พ่อพ่อไข้แน่ล่ะบ่
พร้อมไป ไข้แล้ว
โอ้ย่างได้แล้ว
เออไข้หลายเติบแล้วล่ะให้ว่าเศร้าคักพุ่นแล้ววะ
อ๋อ พ่อได้เป็นเบาหวานอยู่บ่
แล้วก็
พ่อได้เป็นเบาหวานอยู่บ่มันคือยังบวมขาซั่นดอก
บ่บ่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
เบาหวานบ่มีความดันบ่มี
อุ้ย โอ้ แสดงว่าบ่มีโรคมีภัยตัวนี้
ยังแต่พื้นนั่นล่ะยังพื้นตีนยังอยู่อันนึงกำลังสิแกะออก
อันใดครับ
กาบมันคือกาบมายุค่านี่แหมมันขัวออกไหม
โอ้
<laughs>
ลอกคราบคืองูนี่บ่
ครับแม่นเบิด
<laughs>
<laughs>
เอาพ่ออัน ลาวพัฒนามื้อแลงนี่วิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งสี่กับห้ามันเลขตัวเก่า
ครับ บ่แม่นก็มาได้คือเก่าครับ
วิ่งสี่กับห้า
ครับ
เน้นไปที่ห้า
อืมเน้นที่ห้า
ครับ จับคู่ สี่สี่
จับคู่ สี่สี่เลขเบิ้ล
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หก
สี่ห้าครับ สี่สี่
ห้า ห้าสี่
สี่
ห้าห้าห้าหก
อ้าว เดี๋ยวครับ อัน สี่สี่แล้วก็สี่ห้าแล้วก็สี่หก
ครับ
บัดนี้ก็ห้าสี่บ่ครับนี่
ห้าสี่
โอ้มันอันกลับในตัวเล่นบ่นี่
ครับมันกลับในตัวเลย มันเรียกว่ากลับไม่ถ้าห้าหกกับสี่
แต่ว่าซุ่ม อืม แล้วตัวใดครับบัดนี้
ห้าห้าห้าหก
อ้าว เลขเป่าเลขเบิ้ลตัวนี้
ครับ
ได้ตัวเก่าตัวนี้
ได้ตัวเก่า
อืม
ธรรมดามันออกมากงี้มันสิออกสี่หก คันถ้าอันเขามันออกมากล้องเก่ามันสิออกสี่หก
ครับ
แต่บาทนี้ได้เปล่งได้เท่าละ เลขสามตัว
นี่ ครับเลขสามตัวยักษ์คู่ครับ
สองคู่
ครับ
หกห้าสี่
หก ห้าสี่ ครับ
ห้าสี่ห้า
ห้า สี่ห้าเลขเบิ้ลเลขหามตัวนี้
ครับ แต่ธรรมดา งวดก่อนนี่มันสิออก ห้าสี่หก
อือฮึ
มันเลี้ยวออกมามัน สี่ห้าหก มันเลยมาออกสี่หกงวดก่อนนี่
ครับ พ่อเน้นจับคู่เน้นตัวไหนพ่อนี่
จับคู่เน้นห้าห้ากับสี่ห้า
เน้นสี่ห้ากับห้าห้า
ครับ
ส่วนเลขวิ
ขันออกมา
อะไรครับ
แบบเก่าหันบ่ผิด
โอ้คันมาฟอร์มเก่านี่บ่ผิด
ครับบ่ผิด
อืมพ่อมั่นใจเนาะคันมาฟอร์มเก่านี่จังได๋บ่ผิด แต่ว่าสายวิ่งแต่ว่าสายวิ่งสายแล่นนี่
ครับ
อย่าพลาดเนาะพ่อเนาะ
แล่นหาเลย
ครับหาหากับสี่นี่
หากับสี่แล่นเลย
ครับ
บ่ผิดหวัง
ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ของพ่อเซียนทุ่งฝนพี่น้อง สายวิ่งสายแล่นสายลูดนี่พ่อเพิ่นว่าสี่กับห้านี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ผิดหวังพ่อเพิ่นว่า มาแน่นอนพ่อท่านพี่น้อง ฟังพ่อเพิ่นเว้าออกก็ได้ บ่แม่นเว้าเอาแปลงเอาเด้ จับคู่นี่ก็สี่ สี่ สี่ ห้าแล้วก็สี่ หก แล้วก็ห้า สี่ ห้า ห้าแล้วก็ห้า หก ส่วนตัวใดบ่ได้กลับเฮาก็กลับเอาได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสี่ สี่ สี่กับห้า ห้าบ่ได้กลับอยู่แล้วก็ห้า สี่ สี่ ห้า ก็กลับในตัวอยู่แล้วก็เหลือแต่ สี่ หก หก สี่ ห้า หก หก ห้านี่ก็ กลับเอาได้อพี่น้องเด้อเลขบ่หลายคู่หลายหางดอก ส่วนตัวเน้นของพ่อเพิ่นก็ สี่ ห้าแล้วก็ห้า ห้าแล้วพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบอะไรก็พิจารณาเบิ่งว่ามาเข้ากับพาน ขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนคอยพี่น้องเฮามันๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม